ผมว่าคุณเนี่ยชักจะเพ้อเจ้อใหญ่ละอาย คุณรักคุณชอบเล่นตุ๊กตาเนี่ยผมไม่ว่าหรอกนะแต่คุณต้องเล่นให้มันเหมาะสม
เคยเหรอคะแล้วแบบเนี้ยอายต้องไปที่ไหนล่ะคะ
นี่เลยพี่มีอะไรจะแนะนำน้องอายค่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย จานชามเลอะเทอะเต็มไปหมด โอ้สกปรกมากเลย อาย อาย อายคุณมานี่หน่อย
นี่ มีอะไรเนี่ยออฟโวยวายเสียงดังอยู่ได้
คุณก็ดูสิ จานชามเลอะเทอะเต็มไปหมดคุณไม่รู้จักเก็บเลยไง
ออฟขาอายอะทาเล็บอยู่ถ้าอายล้างเนี่ยเล็บอายก็พังหมดเลยสิคะดูสิเล็บสวยๆของอายเนี่ย อายไม่ทำหรอกค่ะ
แล้วคุณจะทำยังไงคุณจะปล่อยให้มันเน่าอยู่ตรงนี้เหรอ
แม่ แม่ แม่
อ้าวจะร้องอะไรบ้านอยู่ใกล้แค่เนี้ย อ่ะนี่ยาย จะเรียกแม่มาทำไมฮะมีอะไรเหรอ
แม่
นี่
เก็บจานไปล้างสิคะดูสิเนี่ย
เอ้า
หนูจะทำเล็บต่อออฟกลับมาด่าหนูแล้วเนี่ย
อายแม่เพิ่งไปจ่ายตลาดมาอายเป็นคนกินเองไม่ใช่เหรอลูกทำไมไม่เก็บล่ะลูกฮะ
หนูอะทำงานก็เหนื่อยแล้ววันหยุดอะขออยู่เฉยๆมากได้ปะ แม่ก็ทำสิ แม่ทำเล็บต่อแล้ว รายได้เดือนนี้ไม่ดีเลยอะ สงสัยต้องไปมูเก้าวัดละมั้ง
น้องอายไปมงไปโมอะไรกันละจ๊ะ สมัยเนี้ยนะจ๊ะเขาไม่มงไม่มูกันแล้วละจ้าเชยเชยเชยมากๆเลยจ้ะ
เคยเหรอคะแล้วแบบเนี้ยอายต้องไปที่ไหนล่ะคะ
นี่เลยพี่มีอะไรจะแนะนำน้องอายค่ะ สมัยนี้นะคะเขาเลี้ยงลูกแทบแสนน่ารักกันหมดแล้วค่ะ ขออะไร นึกอะไร ขอได้เลยค่ะสมหวังทุกอย่างเลี้ยงดีๆนะคะ ขอได้ดังใจปรารถนารักค่ะรักมากๆ
จริงเหรอคะพี่เมวดีแล้วแบบเนี้ยอายจะไปหาได้ที่ไหนล่ะคะ
โอ้ยพี่มีในสต็อกค่ะ ว่าแต่ว่า ค่าบูชาน่ะแพงนิดนึงนะน้องอายสู้ไหวหรือเปล่าล่ะ
อายก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะคะ ว่าแต่แพงเนี่ยเท่าไหร่หรอคะ
อืม50,000นะจ๊ะน้องอาย
ฮะ 50,000
อ่ะ
แต่ว่า ก็ได้ค่ะไม่น่ามีปัญหาอะไร
นั่งพักคุณ ไป ลูกจะบ้าไปแล้วเหรอจะไปบูชาอะไรแบบนั้นนะลูก แม่ว่ามันแพงก็แพงตั้ง50,000แม่ว่านะ
นี่แม่ นี่แม่จะมาห้ามหนูทำไมเนี่ยฮะแม่ไม่อยากให้หนูได้ดีหรือไง
อาย ที่แม่พูดเนี่ยก็เพราะว่าแม่หวังดีกับลูกนะลูก แม่ไม่อยากให้คนอื่นเขาหลอกหนูเอาไง
นี่คุณแม่ขาอย่ามาพูดจาพล่อยๆนะคะ การพูดแบบนี้เป็นการลบหลู่ลูก
พี่เมวดีคะ อายบูชาตัวหนึ่งค่ะ
ได้แล้วค่ะน้องอาย เดี๋ยวพี่จัดให้นะคะ
แต่ น้องนี่ก็น่ารักนะคะดูสิติดโบสีชมพูด้วยอ่ะ เอ้า นี่กินขนมนะอ้ามอ้ามแม่ป้อน <laughs> อร่อยไหม
ไปได้แล้วครับ เออ
กินกาแฟกันนะ อร่อยไหมคะ
เออ คุณนายครับ นี่คุณนายโตป่านนี้แล้วคุณนายยังเล่นตุ๊กตาอยู่เหรอครับเนี่ย
นี่ พ่อค้า อย่ามาพูดจาพล่อยๆแบบนี้นะเดี๋ยวลูกเทพฉันได้ยินเนี่ยจะไม่พอใจเอา นี่ไม่รู้อะไรซะแหละ ลูกฉันเนี่ย จะเป็นคนที่ให้ฉันทุกอย่างตามที่ฉันปรารถนา เฮ้ยอารมณ์เสียไม่กินมาแล้วไปลูก
จะบ้าหรือเปล่า
อร่อยไหมคะ กินนมเลยกินนมกินนมกินนม
อายลูก เงินซื้อกับข้าวหมดแล้วนะ วันนี้เนี่ยแม่ไม่ได้ซื้ออะไรมาทำเลย
ไม่มีก็ไม่ต้องทำสิแม่ก็กินที่มันมีอยู่สิ
เอาอายแล้วถ้าออฟกลับมาเย็นเนี้ยแล้วจะเอาอะไรกินนะลูกฮะ
นี่แม่ฉันยุ่งป้อนข้าวลูกอยู่เนี่ยแม่ไม่เห็นหรือไงจะไปไหนก็ไปเลยไปฉันรำคาญ กินนมต่อนะ อ้าว อร่อยไหมคะ นี่นะกินนี่ด้วย อ้ำ อ้ำ
อาย วันนี้มีอะไรกินมั่งอ่ะผมหิวจะแย่เลย
กลับมาแล้วเหรอออฟ ออฟไปถามแม่สิแม่เป็นคนทำกับข้าวอ่ะ นี่ อันนี้ไม่ได้นะอันนี้เป็นของลูกฉัน
โอ้ ผมกลับจากทำงานเหนื่อยๆอ่ะงั้นคุณเอาน้ำให้ผมแก้วหนึ่งสิ
ก็ไปหากินที่ตู้เย็นสิคะฉันป้อนข้าวป้อนนมลูกอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไง กินนมดื่มนมกันค่ะ
บ้าแล้ว
จะได้โตไวๆ น่ารักจริงๆเลย
นี่คุณอายคะ เนี่ยกระเป๋าใบนี้นะคะแค่90,000เองค่ะยังไม่ถึงแสนเลยค่ะแต่ถ้าน้องอายซื้อวันนี้นะคะพี่ลดให้อีก20%เลยนะคะ
จริงเหรอคะเนี่ยงั้นเอาใบนี้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อาย บินค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟย้อนหลัง2 เดือน ทำไมคุณไม่จ่าย ผมให้เงินเดือนคุณเนี่ยเดือนละแสน ไหนจะเงินค่ากับข้าวแม่คุณก็ไม่ยอมให้คุณเอาเงินไปทำอะไรหมด
ก็มันไม่พอนี่คะก็ลูกฉันเนี่ยต้องกินของดีๆแพงๆใช้ของหรูๆฉันก็ต้องซื้อให้ลูกฉันสิคะ
ผมว่าคุณเนี่ยชักจะเพ้อเจ้อใหญ่ละอาย คุณรักคุณชอบเล่นตุ๊กตาเนี่ยผมไม่ว่าหรอกนะแต่คุณต้องเล่นให้มันเหมาะสม ไม่รู้คุณทำอะไรเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำงานเนี่ยคุณจะมีเงินใช้เหรออาย
เออ งั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ฉันไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรของพี่อีกเนี่ยพี่ออฟ แค่นี้ก็ทำเป็นบท เงินแค่เนี้ยเดี๋ยวอายขายยอดได้เนี่ยอายก็เอามาคืนเองแหละเพราะที่เป็นล้าน เงินแค่เนี้ยเดี๋ยวอายก็เอามาคืน
ถ้าคุณไม่ปรับตัว ผมจะเลิกกับคุณแล้วให้คุณเนี่ยอยู่กับไอ้ลูกเทพบ้าๆเนี่ย
ได้ ฉันก็ไม่อยากอยู่กับคนแบบนี้เหมือนกันฉันไม่ง้อหรอก นั่งก่อนค่ะพี่เมย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอาย คุณอายไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้วนะครับ
ทำไมล่ะคะฉันลากิจแค่อาทิตย์เดียวเองอะ
ลากิจ1 อาทิตย์ ลาป่วย2 อาทิตย์ คุณมาทำงาน7 วัน คุณทำงานอย่างเงี้ยแย่มาก คุณทำยอดขายไม่ได้เลย คุณทำงานช่วยมาก มาก็สาย และที่สำคัญนะ ผมดูจากกล้องวงจรปิด งานการคุณก็ไม่ยอมทำ เอาแต่เล่นตุ๊กตาบ้าๆอะไรของคุณเนี่ย
ท่านประธานคะท่านประธานฟังไอก่อนสิคะ
ผมไล่คุณออก
ท่านประธาน พี่เมย์
คือพี่ไม่รู้เรื่องอะค่ะพี่อะเป็นแค่เซลล์ค่ะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่มันอะไรเนี่ย ไอ้ตุ๊กตาบ้าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ตรงหน้าเรานี่ไงลูก ไหนดูสิ อ่ะลูกอ่ะ อะไร โอ้เยอะเลยลูก อ่ะลูกอ่ะ เอาอาย
โอ้ยแม่ทำไมอายต้องมาเก็บขยะแบบนี้ด้วยอ่ะ อายเคยอยู่สบายๆมีเงินใช้มีบ้านอยู่มีรถใช้ แต่ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ
อายลูก คนเรานะลูกนะ มีโอกาสล้มได้เสมอลูก แต่ว่าเวลาเราจะทำอะไรน่ะเราต้องมีสตินะลูกนะ เมื่อเราล้ม เราก็ต้องยอมรับมันและก็ต้องต่อสู้กับมัน เพราะว่าเราเน่ะเป็นคนกำหนดเองนะลูกนะ
อายผิดเองอ่ะอายอยากรวยทางลัดคิดว่าไอ้ลูกเทพนั่นอ่ะมันจะช่วยอายได้ แต่อายก็ต้องเสียทุกอย่างไป อายจะจำครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียนนะคะ แล้วอายก็รู้แล้วอ่ะ ว่าสิ่งที่ควรบูชาไม่ใช่แต่เป็นแม่ของอาย อายขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะลูก ล้มแล้วก็สู้ต่อไปนะลูกนะ แม่จะเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอ แม่รักหนูนะลูก
หนูขอโทษนะคะ
จ้ะลูกไม่เป็นไรลูก